เวลาพูดคนสวยจะชอบยิ้มคนสวย
ใช่ไหมฮะ
คนสวยคะ
เขินเขิน
ยิ้มเลยค่ะคนสวยคนสวย
คนสวย
สวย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  ยังไม่ทันโผล่จ้าเอกก็หัวเราะแล้วเนี่ย ยังไม่โผล่มาเลย เอาแล้วตอนนี้พี่เลี้ยงไปแล้วค่ะ เหลือแค่เราสามค
สองสามคน
น
งองแงแล้วอายา พี่เลี้ยงกลับปุ๊บร้องเลยนะคะ
The future is now.
ไปเที่ยว
วันนี้เรากำลังจะไป
ที่โอเรียนเต็ลครับพอดีมัน
เที่ยว พักฟรี
พักฟรีมันได้ voucher มาจากของบัตรเครดิตที่ของผมมีอะไรเงี้ย
ย้ายสำมะโนครัวอีกแล้วค่ะวันนี้ขนของก็เยอะมากเลยครั้งนี้มารินจะได้ไปนอนค้างคืนแล้วครั้งที่แล้วเนี่ย
ไม่รู้หาเรื่องหรือเปล่า ปกติเราแค่ไปเที่ยว
ไปเที่ยวแล้วก็กลับ
แล้วก็กลับมันเป็นห้องนอนเดียวคืนนี้เราจะดูมารินกันเอ้
ว้า
ย
วมารินวันนี้ไปเที่ยวอีกแล้วค่ะ พร้อมไหมคะโอ้อยากไปแล้วอยากไปแล้วไปเลยลงไปเลยที่นั่งประจำของหนูนอนเต็มที่แล้วนะพร้อมไปเที่ยวแล้วนะ
ถึงแล้ว
ไปเข้าไปกัน
โอ้โห
เฮ้ยทำไมมีเด็กคนหนึ่งอยู่ตรงนี้ นอนอมนิ้วอร่อยเชียวนะคะ นี่มีหนังสือพิมพ์มารินด้วยค่ะ
มารินคะอย่างหนึ่งที่ผมเคยอยากทำแล้วมิวกับย่าและยายไม่ยอมก็คือ
ไม่อย่าเรียกมิวกับย่าทุกคนทุกคน
ผมอยากตัดโมฮอคให้มารินมากเลยอะ
<laughs> ไม่มี มารินก็พยายามเอาใจป๊าด้วยกัน
งอกมาเป็นโมฮอคงอกมาเป็นโมฮอค
ไม่มีใครให้ตัดโมฮอคหนูก็เลยผมขึ้นเป็นโมฮอคให้เลยเป็นยังไงคะวันนี้มาเที่ยวตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะคนสวยคนสวยคนสวยเวลาพูดคนสวยจะชอบยิ้มคนสวย
ใช่ ใช่ไหมฮะ
คนสวยคะ
เขินเขิน
คนสวย คนสว
คนสวย
ย ชอบเป็นคนสวยนะคะคนสวยค่ะ
สวยไหมคะ
หนูชอบเป็นคนสวยค่ะ Baby shark baby shark baby shark baby shark มาลินชุดที่สองอีกแล้วค่ะเปลี่ยนชุดแล้วค่ะเพิ่งมาถึงเปลี่ยนชุดแล้วค่ะเป็นชุดจิบชานะคะ
A few moments later.
ถ่ายรูปผิดขี้เกียจแล้วค่ะ มารินยิ้มอารมณ์เจาะให้หน่อย ยิ้มอารมณ์เจาะทำไงคะ มารินก็บอกว่าป้ากับแม่นี่ก็จะมาถ่ายกันจังเลยเนาะ วุ่นวายกับลูกมาก โอ้ย ดึงผมเลย ฮัลโหล ฮัลโหล มองกล้อง ป๊าแอบถ่ายพวกเรา ยิ้มหน่อยค่ะคนสวย คนสวย ชอบให้ชมว่าสวย หนูตื่นแล้วค่ะ หนูเปลี่ยนชุดมา หนูก็กินนม แล้วหนูก็หลับเลย หนูยังไม่ได้ลงไปเดินเล่นเลยนะคะ สวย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 โอ้คนสวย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  ชอบให้ชมว่าสวยอะคะ คนสวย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 หมูอ้วนตัวน้อยหมูอ้วนตัวน้อย กี่บาทก็ไม่ขายเนาะหมูตัวเนี้ยเนาะ นี่ทุกคนให้ดู มารินโชว์ 1 2 3 อูดนี่หนูลุกขึ้นมานั่งได้แล้วนะ
โอ้โห โอ้เซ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 อะดู
เซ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 
ฮึบ
กำขึ้นมาลูกว้าวเก่งจริงๆเลยค่ะ นี่วันนั้นไปหาคุณหมอคุณหมอบอกให้เล่นอย่างนี้ กระโดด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 งี้ กระโดดกระโดดงี้ จุ่ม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 พลิกตัวโชว์หน่อยสิคะพลิกฟุบมาเลย มาเลย
งงงงมารินงงไม่ได้ทำอะไรนะคะ
หนูพร้อมลงไปข้างล่างแล้วนะคะ ตอนแรกกินนมนึกว่าจะง่วง ปรากฏว่าตื่น เราก็เลยพาลงไปเดินเล่นข้างล่างเลย ชุดสีเดียวกันเลยนะคะ สีชมพู
มารินโอ้โหง่วงแล้วค่ะคิ้วขมวดแล้วค่ะ
ไปค่ะขึ้นไปกินนมต่อ
ไปค่ะเมื่อกี้เก็บภาพได้นิดหน่อยตอนนี้จักรแล้มารินเปียกมากเลยครับ
<laughs> ดูหน้ามา
ดูสิ ดูมารินสิหมดแรงแล้วค่ะ
หมดแรงหมดแรง แม่ก็ยังร้อนเลยแม่ก็คือแบบร้อนมากแล้วตอนนี้
จะจับกล้องแล้วค่ะหรือจะจับกล้องแล้วค่ะ
เดินจูงมือกัน จ้าเอ๋แล้วค่ะจ้าเอ๋ตื่นแล้ว โอ้ยมารินไม่อ่อนโยนเลยมารินดูมือกระชากผมแม่ด้วย นั่งอยู่ข้างนอกนู่นนั่งดื่มสบายชนะคุณพ่อ เอาไปนั่งกับป๊าป๊ากันแม่ เอาเปล่า เอาไหม มีคนอยากออกมานั่งชิลกับป๊าป๊าค่ะ นี่มารินมาดูเรือเร็ว เรือเบลเลอร์เลยเห็นเปล่า แต่มีไฟเต็มเลย เขากำลังชอบไฟไง วันนี้เขาต้อง happy แน่เลยได้ดูไฟเต็มเลย
สงสัยสงสัยค่ะ
สงสัยอะคะ
ทำไมนิ้วป๊าป๊ายาวกว่านิ้วมารินเนาะ
<laughs>
<laughs> คุยว่าอะไรคะมาริน มารินแปลให้ป๊าป๊าฟังได้ไหมคะ
อยากพูดจะแย่แล้วเนี่ยคนเนี้ย
โอเคค่ะ เข้าใจ
ป๊าป๊าเข้าใจด้วยนะ
เข้าใจเข้าใจ เข้าใจ
ลูกบอกว่าอะไร
ผมว่า นมแม่อร่อยจังเลย <laughs> ความพยายามในการอยากคลานนะคะ ดูสิ ดูนะ อึ๊บ <laughs>
หันมาขอกำลังใจกับป๊าป๊าหน่อยค่ะ
<laughs> หนูถีบแต่หนูหน้าล้างพื้นไว้ค่ะกำลังเรียนรู้นะครับว่าฟิสิกส์เป็นยังไง how physics works 1 2 3 อึ๊บ 1 2 3 1 2 3เออเอาหน้าปักไปเลย ก้นโด่ง
มีอาหารมาส่ง
มารินหิวมากเลยค่ะ มองแต่อาหารเลยค่ะตอนนี้
โอ้ย หนูอยากกินไหมคะ มองไม่จบไม่สิ้น เลือกเร็วเดี๋ยวแม่กินให้จบ ตอนนี้พวกเราหิวมากเลยนะคะ ตอนนี้เราให้พี่เลี้ยงแบบไปเที่ยวเล่นนั่งเรือข้ามฟากไป
ไอคอนสยาม
ไอคอนสยาม ตอนนี้เราก็เลยอยู่กัน3คน ซึ่งเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเราก็3คนต่อนะคะ
ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึงก็ส่งพี่เลี้ยงกลับแล้วครับ
ใช่ แต่เราหิวอะตอนนี้ไม่ใช่อะไร
ใช่ ยังไม่ได้กินข้าว
สั่ง room service มาก็ยังแบบไม่ได้ดั่งใจ อยากได้แบบแน่นๆ ต้องการแบบแน่นๆ
ยังสนใจน้องหมูอยู่ เออ อย่ากินค่ะ อย่ากินค่ะ
<laughs> มารินมีเพื่อนเต็มเลยเพื่อน
โอ้ยจะกินหมู
มีเพื่อนเป็นหมูเต็มเลย
จะกินเพื่อนด้วยนะคะเนี่ย นี่เราไปถามคุณหมอมาแล้วหมอเขาบอกสองขวัญแปลว่าดื้อหรือเปล่า
แล้วก็เหมือนจะถนัดซ้ายด้วย
ได้ยินมา ใช่ เรื่องนี้เรื่องจริงเลยครับบ้านผมอะมีคนถนัดซ้ายคนหนึ่งคือฮิมน้องชายคนกลางก็รู้สึกว่าการถนัดซ้ายมันก็มีข้อดีนะ แต่ว่าก็ทำให้ชีวิตกินอยู่ยากเหมือนกันนะเพราะมันจะนั่งชนกับคนอื่น
ใช่ แม่มิวก็ถนัดซ้าย
อ๋อเหรอคะ
ใช่ใช่
เนี่ยมารินก็ถนัดซ้ายดูนะฮะสังเกตนะครับเขาใช้ซ้าย grab ทุกอย่างตลอดเลยอะ
ทุกอย่าง
คือแล้วมือขวาเป็นมือ support แล้วก็พลิกตัวเนี่ยพลิกซ้ายตลอดเลย10ครั้งก็คือ10ครั้งพลิกซ้ายเดี๋ยวนี้
ถูกต้อง
แรกๆอาจจะยังมีลองขวาบ้างแต่ขวาไม่ค่อยพ้นติดพุง
ไม่ไป <laughs> จะติด <laughs>
<laughs> ติดพุง
เอาแล้วตอนนี้ พี่เลี้ยงไปแล้วค่ะ เหลือแค่เรา 3 ค
สองสามคน
น
งองแงแล้วอายา
นี่ก็คืออีดามะเมะที่ป๊าป๊ามาล่อหนู <laughs> คืนนี้นอนดีๆนะคะที่รัก <laughs> นี่เราจัดที่นอนให้มารินนะจะบอก อันนี้เขาเป็น baby cot ที่เขามีเตรียมไว้ให้ใช่ไหม แต่ทีนี้เรารู้สึกว่ามันแข็งเล็กน้อย แล้วก็แอบอยากให้แบบมารินมานอนใกล้ชิดกับมิว <laughs> แต่คือเอานอนตรงกลางระหว่างมิวกับพี่เซนไม่ได้เพราะว่าพี่เซนน่ะไม่สามารถนอนได้เพราะพี่เซนจะระแวงว่าจะเอามือไปฟึบโดนมาริน เราก็เลยจะต้อง
พี่เลี้ยงกลับปุ๊บร้องเลยนะคะ
มานั่งเล่าด้วยกัน เราก็เลยคิดว่าเราจะเอามารินนอนนี่ เลยเอาเปเด็กเนี่ยมาชิด แล้วก็ทำตรงนี้ให้มันนุ่มๆ สร้างขึ้นมา โดยมิวนะคะ <laughs> สร้างสรรค์จินตนาการคอกเด็กให้ มารินนอนนี่ แล้วก็แม่นอนกลาง แล้วก็ป๊าป๊านอนริมฝั่งนู้น
หรือว่าเดี๋ยวกลางคืนดึกๆเช้าผมอาจจะอยู่ที่พื้นนะ โดน
<laughs>
หยิกเลยค่ะ
หยิกเลยหยิกเลย
มันเขี้ยวเหรอคะ
<laughs> รู้สึกไม่เคยจับถึง texture นี้มาก่อน หนูจะไปง่วงได้ไงเนอะอยู่กับป๊าป๊าชวนเล่นแต่แบบเนี้ยขณะนี้เวลา
ใกล้เที่ยงคืนแล้วครับมารินไม่ง่วงเลยครับ
ตาแป๋วเชียว
เมื่อกี้นะคะ จะหลับนะครับหมดแรงนิ่งๆอยู่ดีก็เดินมาจะพามาอุ้มนอนกินนมหัวเราะใหญ่เลย นับหนึ่งกันใหม่แล้วค่ะ
มันยังไงมาริน ก็พี่อะแหละพอแบบไปอยู่ในมือพี่ปุ๊บนะมารินนึกว่าชวนเล่น
ตื่น หันมายิ้มพี่ ตื่นเลยดูสิไม่จอยแล้วด้วยดูดิ
ไม่จอยอ่ะก็แปลว่าง่วงแล้วไง
ไม่จอยแล้วค่ะ ให้เหนื่อยๆเลยเนาะแล้วมากินนมแล้วให้นอนไปค่ะ
เอาให้เหนื่อยเลย
ไปเดินเล่นกันต่อค่ะ
ไปเล่นเลยค่ะ เล่นอะไร เล่นซูเปอร์แมน วู้ วู้ เล่นกับป๊าให้เหนื่อยเลยนะ เดี๋ยวมากินแล้วหลับกัน พ่อแม่ก็พร้อมนอนแล้วเนี่ย <laughs>
Morning แสบตาค่ะยังแสบตาอยู่ค่ะ
ตื่นสายสุดเลยมาลี
โอ้น้ำลายเต็มเลยค่ะสวัสดีค่ะอาหมวยค่ะยังง่วงอยู่เลยใช่ไหมคะ ง่วงเมื่อคืนนอนสบายไหมครับมารินคะ เอ้ย
อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ โอ้ยดูสิ ผมเรียบแป้เลยอ่ะ มาริน <laughs> เช้านี้สบายไหมคะอาบน้ำแล้วเนี่ย เอ๊ะสบาย เดี๋ยวหนูจะสบายกว่านี้อีก แม่มีเคล็ดไม่ลับมาฝากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเพิ่งอาบน้ำเสร็จสดชื่นเลย ก็ต้องให้คว่ำหน่อยค่ะ เพราะช่วงนี้เขาจะชอบคว่ำเนี่ยเห็นไหมตีตูดตีตูดตูดโดง <laughs> มีอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะสำหรับแม่ๆ เทคนิคช่วยให้แบบเบบีเขาอารมณ์ดีขึ้นอย่างมารินเนี่ยเขาก็จะอารมณ์ดีเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยคือเขาไม่ท้องอืดใช่ไหมมาริน
เปิดพุงให้ทาเลยเหรอคะ
ช่วยจับเส้นหน่อยนะคะขอบคุณค่ะทาพุงทาพุงอู้เย็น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 นี่จุ๊บ
มารินทาเป็นประจำเลย
สบายไหมคะมหาหิงอันนี้เนี่ยเราก็จะทาตอนเช้าหลังอาบน้ำฝาสีม่วงอันนี้เป็นสูตรแบบ original เลยค่ะเป็นเทคนิคในการช่วยให้เขาเนี่ยอารมณ์ดีเพราะว่าเวลาที่เขาท้องไม่อืดเนี่ยเขาก็จะสบายตัวแล้วก็อารมณ์ดีบางทีเวลาแบบเขาดื่มนมไปเยอะๆก็จะทำให้เขาท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องอันนี้ก็จะช่วยในการขับลมแล้วก็ช่วยในการให้เขาเนี่ยเรอง่ายขึ้นด้วยใช่ไหม <laughs> ชอบสบายตัวเลยใช่ไหมคะ
เห็นด้วยค่ะ
แห้งแล้วค่ะ
แห้งแล้วค่ะปิดพุงได้แล้วค่ะมารินค่ะ
ปิดลงมาได้แล้ว ปิดพุงกันปิดพุงกัน
ตัวมหาหิงนี่ก็จะเป็นกลิ่นสมุนไพรหน่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะหรือสำหรับใครนะคะที่อาจจะไม่ถนัดกลิ่นนั้นนะคะก็สามารถใช้กลิ่นเปปเปอร์มินต์อันนี้นะคะอันนี้คือชื่อว่า Baby Natural Gel ค่ะก็สามารถใช้อันนี้เนี่ยได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยเช่นกันคุณสมบัติก็เช่นกันเพียงแต่ว่าอันนี้จะเป็นกลิ่นอ่อนๆหน่อยกลิ่นเปปเปอร์มินต์ค่ะหอมๆใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สบายตัวไงพอสบายเขาก็จะคึกคักแบบนี้เลย ใช่ไหม พูดเตยพูดเตยคนสวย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  สวยสวยนี่ลูกเรามากินข้าวแล้วค่ะกินข้าวตอน 11 โมง
คิวสุดท้ายเลยครับเขากำลังจะเก็บแล้วเนี่ย
ตอนแรกก็กะจะกินในห้องแต่เดี๋ยวกินในห้องก็จะแบบ
มีพี่เลี้ยงอยู่มีอะไรเงี้ยครับ
มันก็จะยากมันก็จะแบบมีความวุ่นวายเราก็เลยอะรอพี่เลี้ยงมามารินอาบน้ำแล้วเสร็จเรียบร้อยเราก็ลงมากินข้าวเร่งรีบในการทานนะคะเพราะเดี๋ยวจะหมดเวลาเพราะนั้น
หนักกว่านั้นจองกลางวันไว้อีก
จองกลางวันไว้ตอนเที่ยงโอ้โหคือกินตลอดเวลาเลยอะ มารินยืนได้แล้วเหรอคะ ยืนแล้วเหรอ ตุ่มแชร์ ยังเลยค่ะ ยังไม่ทันโผล่จ้าเอ๋ก็หัวเราะแล้วเนี่ยมารินตลกขนาดนั้นเลยเหรอคะ โอ้ยังค่ะยังไม่โผล่มาเลย หัวเราะรอเหนื่อยไหมคะ
โอ้โหเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยสาวน้อยน่ารักจริงๆกลับมาอารมณ์ดีเลยนะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะโอเค Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย ดูดนิ้ว